ปิดเลยพี่ เอาพี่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 
เอา
คันเดียวกัน คันเดียวกัน เออคันเดียวกัน เพราะปลามันปลามันดึง ติดนะ
ติดอยู่
ติดคันนี้แล้วติดคันนู้น
คันอยู่คันอยู่ปลาคันอยู่
ไม่เป็นไรพี่
คันไหนวะ
เอามาเลยเอามาเลย
เขียวเขียวเออขาเขียว
โอ้ยสุดยอด สวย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 อ
กำมังกำมังเอากำมัง
ื
เอ้ยปลดปลดเฮ้ยกินขาวเว้ย
ม
เฮ้ยกินขาวไหมกินโฟม
โฟมโฟมโฟม
เป็นอะไรกินโฟมเหรอ
มันน่ะเกี่ยวตั้งสองตัวแล้วอย่าเหลือละ
กินโฟมเหยื่อเรา เหยื่อเรา
โอเคโอเคโอเค
อันนั้นเก็บก่อน
ไม่เป็นไรปลดเลยปลดเลย
ก็ใช้ได้ใช้ได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตี
ตัวใหญ่เท่าเดิมใช่ไหมอ๋อ
ไม่ไม่
ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึง
ใหญ่กว่าเดิม มามาอยู่กับเพื่อนมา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 นี่ นะจ๊ะ
เฮ้ยไม่
นะจ๊ะ เออ สองตัว
อืมปลาเริ่มเข้าแล้วเย็น
เออก็ ก็ใช้ได้อยู่นี่
เก็บเก็บเลย
อีกตัวหายไปแล้ว
จริง เอาเอาแบบนี้เก็บเลย
ๆเรียกกระโดดเลย
ไม่ไม่สำรวจว่ามันมีเมื่อกี้มันได้สองตัวตอนนี้มันตัวนึงมันหายไปไหน โอเคสองตัวโอเค โอเคพอได้